นิทานเรื่อง ของวิเศษจากแม่ นานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเชน ส่วนเด็กหญิง ชื่อว่าริน ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็ก แม่ของพวกเขานั้นเป็นเพื่อนรักกัน แล้วก็ตั้งใจว่า เมื่อลูกๆโตขึ้น จะให้ทั้งสองนั้นแต่งงานกัน แต่อนิจจาเมื่อลูกๆโตขึ้น แม่ของทั้งสองก็ได้เสียชีวิตลง และไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรไว้ให้ลูกๆเลย เชนกับริน จึงต้องออกหางานทำเพื่อเลี้ยงชีพ ต่อมาเชนก็ได้ไปทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง ส่วนรินก็ได้ไปทำงานรีดนมวัวให้กับป้าคนหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ห่างกันพอสมควร ฟาร์มวัวนมที่รินทำงานอยู่นั้นตั้งอยู่นอกเมือง ส่วนบ้านที่เชนทำงานจะอยู่ในเมือง ทั้งสองตั้งใจไว้ว่าจะเก็บเงินสร้างครอบครัวด้วยกัน สองคนตั้งใจทำงานอย่างขยันขันแข็ง หนักเบาเอาสู้ไม่มีบ่น วันหยุดก็ได้มาเจอกันครั้งหนึ่ง และพูดคุยถึงเรื่องอนาคต และตั้งใจไว้ว่าจะต้องมีบ้านมีที่ทำกินให้ได้ เชนจึงบอกกับรินว่า ข้าอยากจะเลี้ยงวัวและหมูขุน ข้าก็อยากจะเช่าที่ดินจากเจ้านาย มาปลูกกระต๊อบ เราจะได้แต่งงานกัน อยู่มาวันหนึ่ง เชนก็ขอไปหางานทำที่เมืองอื่น ที่ดีกว่านี้ ขืนอยู่ไปแบบนี้คงไม่มีอะไรดีขึ้น เขาจึงตัดสินใจออกไปหางานดีๆทำที่เมืองอื่นๆ และบอกกับรินว่า ถ้าเธอรักเขาก็ต้องรอเขากลับมา พร้อมเงินก้อนหนึ่งเพื่อสร้างตัว หญิงสาวเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดอีก เธอจึงตอบอย่างเศร้าๆว่า ในเมื่อมันมีความจำเป็นจริงๆ เจ้าก็ไปเถอะ แต่ก่อนที่เจ้าจะไป ข้ามีบางอย่างที่แม่ของเราทั้งสองทิ้งไว้ให้ มันไม่ใช่เงินทอง แต่มันเป็นของสามสิ่ง รินพาเชนเดินเข้าไปในห้อง แล้วนำหีบใบเล็กๆออกมาวางกลางห้อง แล้วเธอก็เปิดหีบใบนั้นออกมา ในนั้นมีกระดิ่งอยู่หนึ่งอัน มีดเล็กๆหนึ่งเล่ม และไม้เท้าวิเศษหนึ่งอัน เธอได้ยื่นกระดิ่งและมีดวิเศษให้กับเชน บอกว่าเมื่อใดที่เขาพบอันตราย ให้เขาสั่นกระดิ่ง เสียงกระดิ่งนั้นจะดังไกล ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ส่วนมีด ก็เอาไว้ป้องกันอันตรายจากแม่มดชั่วร้ายและมนต์ดำต่างๆ ส่วนเธอจะเก็บไม้เท้าวิเศษไว้ เมื่อเขามีภัย เธอจะขี่ไม้เท้าวิเศษนี้ไปช่วยทันที หลังจากแบ่งของกันแล้ว ทั้งสองก็แยกย้าย เชนได้ออกเดินทางไปยังเมืองใหญ่ด้วยเท้าเปล่า เมื่อเดินไปถึงหมู่บ้านหนึ่ง ก็เจอกับชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ กับม้าตัวหนึ่งอยู่ริมทาง ข้างๆตัวเขามีม้าอยู่สองตัว ตัวหนึ่งยืนเล็มหญ้าอยู่ อีกตัวหนึ่ง มันขาพับลุกไม่ขึ้น เหมือนอ่อนแรง ชายเจ้าของม้าร้องไห้ด้วยความสงสารมัน ไม่รู้จะช่วยมันยังไง ชายหนุ่มจึงเดินเข้าไปสอบถาม ชายแก่คนนั้นขอร้องให้เขาช่วยมันที หากช่วยมันให้ลุกขึ้นได้เป็นปกติ เขาจะยกม้าตัวนั้นให้เลย เชนไม่รู้จะช่วยยังไง แล้วก็นึกถึงมีดวิเศษ เผื่อว่ามันจะช่วยได้ จึงพูดกับชายแก่ว่า ข้าไม่รู้จะช่วยมันยังไง แต่ข้าก็จะลองดู เชนใช้มีดวิเศษออกมา แล้วอธิษฐานว่าขอให้เขาเดินทางโดยม้าตัวนี้ด้วยเถิด แล้วก็วางมีดลงไปที่หัวของม้า อึดใจเดียว ม้าก็ขยับตัวลุกขึ้นยืน ปัดแกว่งหางไปมาอย่างสบายใจ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชายแก่ดีใจมากที่ม้าของเขาไม่เป็นอะไร จึงได้ยกม้าตัวนั้นให้กับชายหนุ่มไปตามสัญญา เชนจึงได้มีม้าขี่ไม่ต้องเดินเท้าอีกต่อไป จากนั้นชายหนุ่มก็ได้เดินทางต่อ ผ่านหลายเมือง ในแต่ละเมืองก็ไม่มีงานให้เขาทำเลย บางเมืองก็มีแต่คนเร่ร่อน และขอทานเต็มไปหมด เขาขี่ม้าไปเรื่อยๆ ค่ำไหนก็นอนนั่น หาเก็บผลไม้ป่ากินแก้หิว ดื่มน้ำในลำธาร และพักม้าไปในตัว เขาคิดว่าคงต้องไปอีกไกลกว่านี้ ถึงจะมีเมืองที่มีงานให้เขาทำ หลังจากนั้นเขาก็ออกเดินทางต่อไปจนถึงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ชายหนุ่มจึงได้แวะพักม้าที่ริมน้ำ มองดูผู้คนในเมืองที่มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ขณะนั้นมีชายสองคน จูงลามาหนึ่งตัว มานั่งพักใกล้ๆเขา ชายสองคนพูดถึงหญิงสาวที่ชื่ออมาวดี ที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มจึงเข้าไปสอบถามว่าเธอเป็นใคร แล้วทำไมถึงได้ไปอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนั้น ชายสองคนนั้นจึงตอบว่า เธอเป็นหญิงงามคนหนึ่งที่สวยกว่าใครในโลกนี้ละ และเธอก็ร่ำรวยมหาศาล ไม่มีใครเทียบได้เลย และพวกเขาก็ยังบอกอีกว่า มีหลายคนที่อยากได้สมบัติของเธอ และมุ่งหน้าไปที่เกาะแห่งนั้น แต่ก็ไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาสักราย ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็อยากลองดูบ้าง จะขอไปทำงานกับนาง จะได้มีเงินกลับไปสร้างเนื้อสร้างตัว จึงได้บอกกับทั้งสองคนว่า เขาอยากจะไปที่นั่น เจ้าอย่างโง่ไปหน่อยเลย เจ้าจะเอาชีวิตไปทิ้งเสียเปล่าๆ ถ้าเช่นนั้น ท่านก็ช่วยหาทาง หางานให้ข้าทำที ข้าต้องการทำงานเพื่อเก็บเงินสักก้อน ไปแต่งงานและสร้างครอบครัว ชายหนุ่มย้อนถามและบอกให้สองคนนั้นช่วยหางานให้ทำ ชายสองคนอึกอักมองหน้ากัน เพราะพวกเขาก็ไม่มีงานทำ เดินเตร็ดเตร่หางานเช่นกัน จึงไม่รู้ว่าจะช่วยเขายังไงดี ลำพังพวกเขาเองยังเอาตัวไม่รอดเลย จึงบอกกับชายหนุ่มว่า เอาละ ถ้าเจ้าอยากไปจริงๆ ข้าสองคนก็ขออวยพรให้เจ้าโชคดี มีชีวิตรอดกลับมาก่อนแล้วกัน พวกข้าไปละ จากนั้นทั้งสองก็จูงลาเดินจากไป เชนตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไปที่เกาะแห่งนั้นให้ได้ เขาจึงหาที่เหมาะๆ มีน้ำมีหญ้าให้ม้ากิน จึงนำม้าไปผูกไว้ที่ริมลำธารแห่งหนึ่ง แล้วบอกกับมันว่า ให้รอเขาอยู่ที่นั่น แล้วเขาจะกลับไปรับมัน ก่อนจะเดินไปที่ทะเลสาบขนาดใหญ่ เขายืนมองไปที่เกาะแห่งนั้น ที่อยู่ไกลลิบ และคิดหาวิธีว่าจะไปที่นั่นได้ยังไง นี่ถ้ามีไม้วิเศษก็คงจะดีสินะ จะได้พาเราเหาะไปที่เกาะแห่งนั้น เขาพึมพำนึกถึงไม้วิเศษอันนั้นของริน แต่เขาก็ได้เห็นชายคนหนึ่งพายเรือผ่านมา เชนจึงได้ว่าจ้างชายชาราคนนั้นไปส่งที่เกาะนางฟ้าที่ว่า ชายชาราก็ตกลง และเมื่อไปถึงเกาะเขาก็จ่ายเงินให้ชายพายเรือ แล้วก็เดินขึ้นไปบนเกาะแห่งนั้น ซึ่งเป็นเกาะที่กว้างใหญ่มาก เขาเดินดูรอบๆเกาะที่เงียบสงบ แล้วก็ไปเจอเรือเล็กๆลำหนึ่งจอดอยู่ที่ชายหาด มันมีสีฟ้า มีหัวคล้ายกับหงส์ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ และขึ้นไปนั่งบนเรือ ก็ปรากฏว่า เรือลำนั้นกลายเป็นหงส์ตัวหนึ่ง มันพาเขาลงไปใต้ทะเล เชนตกใจมาก รีบกระโดดลงน้ำ แต่หงส์ตัวนั้นก็ใช้ปากของมันคาบเขาลงไปใต้บาดาล ซึ่งเป็นวังขนาดใหญ่ของนางอมาวดีนั่นเอง ที่ผู้คนขนานนามว่า เป็นหญิงสาวที่สวยงามราวนางฟ้าและร่ำรวยที่สุดในโลก ชายหนุ่มตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ วังแห่งนี้สร้างจากเปลือกหอยหลากสีสะท้อนแสงอย่างสวยงาม ภายในพระราชวังใหญ่โตโออา บันไดแต่ละขั้นเมื่อเหยียบลงไป จะมีเสียงเพลงอันไพเราะ มีอัญมณีเพชรนิลจินดามากมาย ด้านนอกหน้าต่าง ปลูกดอกไม้เอาไว้ ส่งกลิ่นหอมโชยตลอดเวลา ภายในห้องโถงที่สวยงาม มีหญิงสาวสวย ผิวขาว แก้มสีชมพูระเรื่อ ผมยาวสลวย มัดผมด้วยปะการัง สวมชุดสีเขียวน้ำทะเล นั่งเอนกายอยู่ที่โซฟาสีแดง ตอนนั้นชายหนุ่มรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับความสวยความงามของนาง ตอนนี้เธอได้เรียกเขาเข้าไป เข้ามาสิ แล้วบอกข้าที ว่าท่านมาที่นี่ได้อย่างไร และต้องการอะไรหรือ ข้าชื่อเชน ที่มาที่นี่ก็เพื่อต้องการหาเงิน เพื่อไปซื้อหมูและวัวเพื่อสร้างครอบครัวของข้า เช่นนั้นไม่ยากหรอก อย่ากังวลไปเลย ข้าจะจัดหาให้เจ้าเอง ตามข้ามาสิ หญิงสาวสวยคนนั้น พาเขาเข้าไปในห้องโถงอีกห้องหนึ่ง ที่มีพื้นและผนังเป็นไข่มุก โต๊ะในห้องนั้นเต็มไปด้วยผลไม้และไวน์ ขณะที่เขากินอาหาร หญิงสาวได้เล่าเรื่องราวของวังและทรัพย์สมบัติของเธอให้เขาฟัง และยังบอกอีกว่าถ้าเขาต้องการให้เธอช่วย เธอสามารถช่วยเขาได้ ถ้าเจ้าต้องการเงินทองเหล่านี้ ข้าสามารถให้เจ้าได้ แต่มีเงื่อนไขว่า เจ้าต้องแต่งงานกับข้า เชนได้ฟังดังนั้นก็ตกใจ นี่เขาจะต้องแต่งงานกับเธอเพื่อแลกกับเงินงั้นหรือ ทั้งทั้งที่เขามาหาเงินเพื่อไปแต่งงานกับคนที่เขารัก สาวสวยคนนี้ได้อธิบายว่า สามีของเธอนั้นตายไปนานแล้ว และตอนนี้เธอก็ต้องการมีสามีใหม่ และก็ได้พาชายหนุ่มไปดูบ่อปลาแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในสวนที่รายล้อมด้วยดอกไม้มากมาย เมื่อไปถึง นางก็ส่งเสียงเรียกปลาขึ้นมาจากบ่อ ให้มันกระโดดลงไปในหม้อร้อนๆ มีเสียงร้องโหยหวนดังมาจากหม้อต้มใบนั้น เมื่อปลาสุกแล้วนางก็ตักใส่จานมาเสิร์ฟให้ชายหนุ่มได้ชิม พร้อมกับเครื่องดื่มต่างๆ ชายหนุ่มนั้นเริ่มตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ของนางแม่มด ในร่างสาวสวย เขาเริ่มหลงไหลหญิงสาวคนนี้ จนลืมคนรักของตน เจ้าลองชิมปลาเหล่านี้ดูสิ นางบอกให้เชนชิมปลาที่วางอยู่ในจานตรงหน้า เดี๋ยวนางจะลงไปเอาเครื่องดื่มที่ห้องใต้ดินมาให้เขาดื่ม แล้วนางแม่มดก็ลงไปยังห้องใต้ดินเพื่อหาเครื่องดื่มที่ดีที่สุด ให้กับชายหนุ่มสุดหล่อที่นางปรารถนา ส่วนเชนนั้นก็ทำตามที่นางสั่ง คล้ายถูกมนต์สะกด เขาได้ล้วงมีดเล็กของเขาออกมาเพื่อจะตัดปลาบนจาน แต่ทันทีที่เขาวางมีดลงบนตัวปลา มนต์เสน่ห์ของนางแม่มดก็ได้ถูกทำลาย และปลาในจานก็กลายเป็นใบหน้าของชายสี่คน ชายหนุ่มตกใจร้องถามว่าพวกเขาเป็นใคร ชายทั้งสี่คนบอกว่าพวกเขาก็คือคนที่มาเอาสมบัติก่อนหน้านั้น และถูกนางแม่มดใจร้ายสาปให้เป็นปลาขังไว้ในบ่อแห่งนั้น ได้โปรดช่วยพวกเขาด้วย ชายหนุ่มจึงลองวางมีดลงบนตัวปลาทั้งสี่ตัว แล้วก็ปรากฏว่าปลาทั้งสี่นั้นได้กลายเป็นคนสี่คน แล้วเขาก็ดีใจมากที่ได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง ตอนนี้ทั้งห้าคนก็วางแผนหนี เชนได้นึกถึงกระดิ่งที่นรินทร์ให้มา เขาจึงนำกระดิ่งออกมาและสั่นเบาๆ แต่เสียงกระดิ่งดังไปถึงหูของนรินทร์ นรินทร์ได้ยินเสียงกระดิ่งของเชน ก็รู้ได้ทันทีว่าเชนกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอจึงรีบคว้าไม้เท้าวิเศษมาถือไว้ในมือ แล้วบอกให้มันพาเธอไปหาเชนที่กำลังเดือดร้อน ไม้เท้าวิเศษก็พาเธอเหาะไปยังเกาะของแม่มดทันที เมื่อไปถึงก็พบกับเชนและชายอีกสี่คน อยู่ที่บริเวณชายหาด เพื่อจะพากันหนีออกจากเกาะ แต่ทันใดนั้นนางแม่มดก็ตามมาทัน และพยายามดึงร่างของคนทั้งห้ากลับเข้าไปในปราสาท แต่ด้วยแรงรักที่นรินทร์มีต่อเชนคนรักของเธอ ทำให้เธอกล้าที่จะต่อสู้กับนางแม่มด ซึ่งตอนนี้นางแม่มดได้เผยร่างจริงออกมา เป็นยายแก่หนังเหี่ยวย่น น่าเกลียดน่ากลัว หญิงสาวได้ใช้ไม้เท้าวิเศษ ฟาดฟันกับนางแม่มดอย่างดุเดือด ส่วนเชนนั้นก็ได้สั่นกระดิ่ง ทำให้นางแม่มดต้องเอามือกุมที่หู เสียงนั้นมันดังไปถึงประสาทหู ทำให้นางแม่มดปวดหัวและล้มลงกับพื้น แล้วนางก็ยกมือยอมแพ้ในทันที เชนจึงหยุดสั่งกระดิ่ง ตอนนี้นางแม่มดจำยอมทุกอย่าง และจะปล่อยทุกคนไป อีกทั้งจะยกสมบัติส่วนหนึ่งให้ทุกคนไปแบ่งกัน จากนั้นนางแม่มดเฒ่าก็ได้นำสมบัติมาให้พวกเขา เชนกับนรินก็ได้แบ่งสมบัติเหล่านั้นให้ชายทั้งสี่คน รวมถึงตนและนรินด้วย พวกเขาก็ดีใจมากที่รอดชีวิต แถมยังได้เงินทองกลับบ้านด้วย ขอบใจมากนะ นางแม่มดเฒ่า แล้วเจ้าก็อย่าริจับผู้ชายมาทำผัวอีกล่ะ ข้าไม่เอาเจ้าไว้แน่ นรินได้ขู่นางแม่มดเฒ่า ก่อนที่ทุกคนจะเตรียมตัวออกเดินทางกลับเข้าฝั่ง ตอนนั้นนางแม่มด ได้บอกว่านางจะให้เรือลำหนึ่ง เพื่อทุกคนจะได้นั่งเดินทางเข้าฝั่ง แต่นั่นคือแผนของนางที่จะจับทุกคนอีกครั้ง แต่นรินนั้นเธอรู้ทันจึงบอกว่า ไม่เป็นไร พวกเรากลับกันเองได้ หญิงสาวได้ใช้ไม้ทาวิเศษ เสกเรือเหาะมาลำหนึ่ง ให้ทุกคนขึ้นไปนั่งบนเรือ เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว หญิงสาวนั้นก็ได้หันมาพูดกับนางแม่มดว่า เจ้าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ทันเจ้านะ นางแม่มดเฒ่า เธอแสยะยิ้ม แล้วก็สั่งให้เรือเหาะพาทุกคนกลับเข้าฝั่ง และก่อนจะกลับบ้าน เชนก็ได้กลับไปเอาม้าของเขาที่รออยู่ที่ลำธาร และพาม้าขึ้นเรือเหาะ กลับไปยังบ้านของตน นางแม่มดกำหมัดแน่นด้วยความเจ็บใจที่สู้เด็กสาวคนนั้นไม่ได้ ที่สุดแล้ว นางแม่มดก็ต้องกลับลงไปอยู่ใต้บาดาล และเกาะแห่งนั้นก็ได้อันตรธานหายไป ไม่มีหญิงงามบนเกาะแห่งนั้นอีก เรื่องราวความตื่นเต้นก็ผ่านไปด้วยดี เชน นรินก็ได้กลับมาที่บ้าน สร้างครอบครัวตามที่ได้ฝันไว้ ใช้เงินทองที่ได้มา ซื้อที่ ปลูกบ้าน ซื้อวัวซื้อหมู มาเลี้ยงตามที่ตั้งใจ และใช้ชีวิตอย่างสุขสบายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องของวิเศษจากแม่ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ